ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ ยื่นโอกาส
ถ้าเกิดว่าถูกจับได้วันนั้น น้องจะอยู่ยังไง
โจรกลับใจ อานุภาพเกินพิกัด พลุระเบิด จากเหนือสู่ใต้ แรงเกินต้าน อุทกภัยน้ำป่า
เราเจอน้ำป่าครับไหล ผ่านเส้นทางที่เราขับครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ เปิดรายการคืนนี้ด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกน้อยวัยเจ็ดขวบ ขับรถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณหน้ารั้วประตูทางเข้า จากนั้นไม่นานก็เปิดประตูแล้วก็ขับเข้าไป ราวกับเป็นคนในพื้นที่ มุ่งหน้าไปที่ร้านโดนัทในศูนย์อาหารของสวนน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งดูท่าทางแล้วเหมือนพวกเขาจะเป็นเจ้าของร้าน เข้ามาเปิดร้านเหมือนปกติทั่วไป แต่ไม่ใช่ครับ พวกเขากลุ่มนี้คือโจรที่ตระเวนมาขโมยของ
จุดที่คนร้ายเข้ามานะครับ ก็คือจะเข้าทางประตูใหญ่ด้านหน้านั่นเลยนะครับ ขับรถแล้วก็ขับเข้ามาตามทางตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าประตูหน้าหลัง จุดนี้ก็คือจุดที่คนร้ายนะครับ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ แล้วก็จุดที่ อ่าแฟนผู้ชายนะครับ น้องผู้ชายเข้าไปแล้วก็ขโมยของอยู่อยู่ด้านใน
ขโมยจุดไหน
อ่าจุดที่ขโมยของนะครับ
ตั้งของตั้ง
ก็คือของจะวางเรียงไว้ในในกล่องนะครับ แล้วก็วางไว้ในชั้นนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเกิดขึ้นที่สวนน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร ในภาพจะเห็นว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกน้อยวัยเจ็ดขวบ ขับรถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณหน้ารั้วประตูทางเข้า จากนั้นไม่นานก็เปิดประตูแล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่ร้านโดนัทในศูนย์อาหารของสวนน้ำ ผู้เป็นพ่อทำการรื้อค้นทรัพย์สินใต้โต๊ะซึ่งเป็นที่เก็บอุปกรณ์ชงเครื่องดื่มแต่ไม่พบสิ่งของที่มีค่าพบแค่ผงชาเขียว นมจืด นมข้น และก็ครีมเทียม ซึ่งเจ้าตัวจึงหยิบใส่ถุงไปด้วยโดยให้ภรรยาและลูกยืนดูต้นทาง
วันนั้นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ผมมีธุระที่จะต้อง เข้าไปทำธุระในเมืองครับ ไปซ่อมปั๊มน้ำอยู่ในเมือง ก็เลยไม่มีใครอยู่ที่นี่นะครับ พอระหว่างที่ ที่ผมออกไปทำทำธุระทางนู้นเสร็จเนี่ย ด้วยด้วยความว่าเราเป็นคนดูแลนะครับ ก็จะเปิดกล้องวงจรปิดดูความเรียบร้อยหลังจากที่เราไม่อยู่ พอดีว่าเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดอยู่ด้านหน้าศูนย์อาหาร ซึ่งมันเป็นมันเป็นข้อผิดสังเกตปกติแล้วจะไม่มีคนอยู่ ก็ในระหว่างนั้นก็คือดูพฤติกรรมของ คนร้าย จนจนเขาขับรถออกไปแล้วเราก็ย้อนย้อนกล้องย้อนดูเหตุการณ์ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดครับ ถึงเห็นว่าเขาเขาเข้ามาลักทรัพย์ที่อยู่ข้างใน
คุณพิษณุเจ้าของร้านโดนัทและพนักงานในสวนน้ำแห่งนี้รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที นั่นก็เพราะว่าอยากจะกำราบ และต้องการให้คนที่กระทำผิดมารับโทษที่พวกเขาได้ก่อเอาไว้
หลังจากที่รู้นะครับ ก็ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เบื้องต้น จริงๆผมผมเคยมีเคสของหายไปแล้วรอบหนึ่งผมก็เลยจะมีมีในส่วนของไลน์แล้วก็เบอร์ติดต่อกับของทางร้อยเวรครับ ผมก็ ใช้วิธีการบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็ส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็เข้าไปแจ้งความครับผมไว้เป็นหลักฐานครับ
ผ่านไปเกือบ ยี่สิบ วันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมคนร้ายได้ หลังจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เชิญคุณพิษณุเข้ามาพูดคุยพร้อมกับร่วมกันสอบถามถึงสาเหตุการลักขโมยในครั้งนี้ คนร้ายอ้างว่าจะพาลูกเข้ามาเล่นน้ำที่สวนน้ำแต่สวนน้ำปิด จึงหันไปเห็นข้าวของในร้านโดนัทพวกเขาจึงเข้าไปขโมยหวังจะเอาไปประทังชีวิต ทำให้คุณพิษณุรู้สึกสงสารจึงถอนแจ้งความไม่เอาผิดกับครอบครัวนี้
ก็ได้บอกครับบอกกับน้องเข้าไปว่าในส่วนของ สิ่งที่น้องเขาทำจริงๆแล้วมันมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ว่าเขามาลักเล็กขโมยน้อยเรื่องแบบนี้แล้วเขาพาเด็กมาด้วยครับ มันมันเสี่ยงหลายๆอย่าง ตั้งแต่ถ้าเกิดว่าถูกจับได้วันนั้นน้องจะอยู่ยังไง ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่จะต้องติดคุก หรือ ในส่วนที่ จะต้องไปสอนกับลูก ว่าการลักเล็กขโมยน้อยมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเขาสอนลูกไม่ได้ เพราะเขาเป็นตัวอย่างให้ลูกเขาเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมัน มันเป็นเรื่องปกติของพ่อกับแม่ทำ นะครับกลายเป็นเด็กมันจะซึมซับตรงนั้นไปกลายเป็น เด็กเขาจะ ไม่รู้ผิดรู้ถูกแล้วครับณชั่วโมงนั้น
อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณพิษณุตัดสินใจถอนแจ้งความ นั่นก็เพราะว่าสิ่งของที่โดนขโมยไปส่วนใหญ่มีแต่ของกินได้และก็ราคาไม่สูงมากนักเจ้าตัวจึงยกโทษให้
ดูจากของที่เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ของที่มันมันเป็นชิ้นใหญ่ นะครับตอนแรกสันนิษฐานว่าเขาอาจจะ เปิดร้านแล้วก็ มาขโมยของพวกนี้เพื่อที่จะเอาไปขายต่อหรืออะไรมากมายครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันมันจริงๆมันเอาไปขายให้กับร้านค้าไม่ได้อยู่แล้วของพวกนี้มันเอาไป พอเอาไปแล้วมันก็เอาไปใช้อย่างเดียวครับเอาไปใช้เอาไปกินเท่านั้นครับ
นอกจากจะไม่เอาความทางคดีแล้วคุณพิษณุยังเชิญชวนให้คนร้ายมาทำงานด้วยกันที่สวนน้ำแห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าสงสารครอบครัวนี้เกรงว่าถ้าไม่ยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือพวกเขาจะไปก่อเหตุที่อื่นอีก แล้วนั่นอาจจะทำให้พวกเขาติดคุกติดตารางได้ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณพิษณุเองมอบโอกาสนั้นก็เพราะว่าตัวเขาก็เคยได้รับโอกาสจากผู้อื่นในช่วงที่ไม่มีงานทำจึงอยากจะมอบโอกาสนี้ให้
ผมแค่แค่แค่เปิดโอกาสก่อนนะครับเปิดโอกาสให้เขา ได้มีอาชีพก่อนมีงานทำก่อนแล้วก็ ในส่วนที่ให้ให้อภัยเขาหรือถอนแจ้งความเนี่ย เอาจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดว่าดำเนินคดีหรือ มันถึงขั้นขั้นตอนที่สุดแล้วเนี่ยผมสงสารในส่วนของลูกแล้วก็สงสารเด็กครับ มากกว่า ว่าถ้าพ่อแม่ติดคุกน้องเขาจะอยู่ยังไงมากกว่า
นับว่าเป็นความโชคดีเหลือเกินครับสำหรับครอบครัวของคนร้ายที่มาเจอกับคู่กรณีดีๆอย่างคุณพิษณุไม่เอาผิดทั้งคดีความพร้อมกับหยิบยื่นโอกาสหางานให้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามความผิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังคงเป็นความผิดครับสู้ทำมาหากินด้วยสองมือดีกว่าเพราะว่าถ้าหากคุณไม่เจอคนดีๆอย่างคุณพิษณุก็อาจจะติดคุกมีหนำซ้ำครอบครัวแตกแยกอีกด้วย
นึกออกไหมครับ ในส่วนของผมก็ผมไม่เอาความนะ ตัวแทนของรัฐผมไม่เอาเรื่องผมไม่เอาความครับ
เลิกครับ เลิกนิสัยลักเล็กขโมยน้อยหรือ อ่า ทำพฤติกรรมแบบเดิมๆครับ ให้ให้มองผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ กับเด็ก ครับให้มองถึง อนาคตของลูกตัวเองครับว่า จะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเด็กอายุเจ็ดขวบถ้า ถ้ามารู้ว่าพ่อแม่ติดคุกเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดี ครับ มันจะเป็นปมให้เด็กมากกว่า
ถ้าไม่อยากติดคุกก็อย่าคิดขโมยเลยครับ อย่าคิดว่าเราเก่ง หลบหนี หลบหลีก จนทำให้ไม่สามารถจับกุมได้ อย่าลืมนะครับว่า ปัจจุบันกล้องวงจรปิดมีอยู่ทั่วทุกแห่ง และนั่นก็จะเป็นหลักฐานที่มัดตัวพวกคุณไม่ให้หนีรอดไปได้ครับ
ปัจจุบันนะครับ กล้องวงจรปิดราคามันไม่ได้แพงครับ อย่าคิดว่าร้านค้าเขาไม่มี ร้านเล็กๆ ร้านโชห่วยทั่วไป เดี๋ยวนี้มันเขาติดกันได้หมดละ พฤติกรรมที่ทำออกไปแล้วเนี่ย บางทีแล้วมันอยู่ที่ตัวเจ้าของร้านมากกว่าว่าจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่อง ไม่อยากให้ทำแล้วครับ เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมันเยอะครับ
อานุภาพเกินพิกัด พลุระเบิด จากเหนือสู่ใต้